มาครับวันนี้เรามาอยู่กับ Starseeker กันจัดไปครับเดี๋ยวจะสกัดโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูครับผม นี่ก็เล่นมาได้ประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับตอนนี้ครูจะใส่ตัวยางของมันเอาไว้ข้างล่าง นะฮะมันอาจจะลอยๆอย่างนี้หน่อยแต่ยังไงก็สกัดได้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับมันจะลอยหน่อย บางเจ้าเขาก็บอกให้เอาวันนี้มาอยู่ข้างบนแต่ครูว่าประโยชน์ของมันตัวเนี้ยคือกันความร้อนตรงนี้ครับเราจับได้สบาย เวลาที่คุณไปสกัดข้างนอกถ้าคุณไม่เอาแท่นไปเนาะคุณเอามาใส่แก้วอย่างนี้ยังสกัดได้เลยดูดิ เอออันนี้ทริคนะแล้วแต่ครูว่าไม่ถูกไม่ผิดนะแต่เอาว่าถ้ามันสะดวกอ่ะเราไม่เอาฐานไปแบบนี้ก็ดีเดี๋ยวครูจะ preheat กระบอกมันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาไล่หาเบอร์บดกันดูว่าช่วงสมดุลของมันจะอยู่ประมาณไหน และวันนี้ครูก็ใช้ระดับรวยเลยนะฮะในการสกัดนะครับแล้วก็แนะนำนะครับเครื่องบดนะฮะถ้าสมมติว่าเราเป็น camping อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเครื่องบดที่ดีสำหรับครูอะยังไงก็ยังเป็นคีนูอยู่แต่ราคามันสูงฮะตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราได้เรียนกับครูแล้วในการสกัดอะช่วงเวลามันอาจจะมีแบบจบเร็วคุณไม่ต้องบดเหนื่อยมากเกินไปมันก็จะมีช่วงที่พอกินได้แต่ถ้าคุณมีเครื่องบดที่ดีแล้วเราสามารถเล่น range ของการบดให้เปลี่ยนรสชาติไปให้ตามความต้องการของเราได้เลยแหละอยากได้ mouthfeel เยอะอยากได้ body เยอะเราก็ปรับให้มันละเอียดได้เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับเครื่องปั๊มสั่น ถ้าสมมติว่าเราละเอียดเกินไปบาร์มันก็จะสูงเกินไปถ้าสมมุติว่าเราปรับหยาบเกินไปบาร์มันก็จะต่ำเกินไปไม่ถึงเก้าบาร์นะครับผมอย่างนั้นเราเอาใจบาร์มันถ้าเราหาช่วงเบอร์บดนะครับพยายามทำให้มันอยู่ในเก้าบาร์ให้ได้เดี๋ยวลองมาเล่นดูครับว่ามันทำยังไงครับอย่างแรกเลยนะฮะสิ่งที่คุณต้องทำนะฮะก็คือ preheat กระบอกมันเอง ใส่ไปเลยครับมันร้อนๆนะฮะ ข้อเสียของเครื่องพวกนี้นะฮะก็คือมันไม่มี preheat กระบอกเพราะนั้นเราก็ต้อง preheat เองกะประมาณเราเองมันจะไม่เหมือน flare ณวันนี้ manual ยังไง flare ก็ยังดีที่สุดแต่เนี่ยเราพูดถึง camping ถ้าณวันนี้เครื่องมันทำได้ขนาดนี้มันก็คือ camping ที่ดีที่สุดนะครับจัดไปเลยเออแล้วแต่การใช้งานเออมันไม่มีอะไรดีที่สุดสำหรับทุกอย่างหรอกแล้วก็ไม่มีอะไรดีที่สุดสำหรับทุกคนด้วยบอกเลยมาจัดการกาแฟกันเลยครับ ตอนนี้เราจะใช้กาแฟที่ยี่สิบกรัมนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยน basket ด้วยลืมไปเลยสกัดโชว์แล้วแหละ basket มันเตี้ยไปอ่ามันจุกกาแฟได้ไม่เยอะ อ่าเอาออกเลยนะครับ basket มีผลกับรสชาติจริงครับแต่ถ้าคุณไม่มีความรู้เกี่ยวกับการสกัดก็ไม่มีประโยชน์ครับที่ได้มันไปมาเรียนจบอืม แล้วก็ ระหว่างนี้ก็ให้มันอมความร้อนไปก่อนกระบอกเราก็มาเตรียมกาแฟกันครับ มีเครื่องชั่งครับจบที่สุดวันนี้เราใช้แบบ full option เลยครับในการสกัดเนาะอุปกรณ์เน้นอุปกรณ์เป็นหลักเลยเพื่อให้เราประกอบกาแฟได้นิ่งขึ้นครูอยากจะทดลองความนิ่งของเครื่องด้วยแหละว่าลองดูซิว่าละเอียดแบบนี้แรงบาร์จะกลายเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ โอเคยี่สิบกรัมครับเราบดด้วย เอ สี่ ดี เอฟ หก สี่ วี นะครับตัวนี้ครูเรียกว่า Gen สี่จุดสอง นะครับเป็นตัวสุดท้ายแล้วในการพัฒนานะครับผม เพื่อกาแฟเก่าออกก่อนนะฮะโดยการใช้เมล็ดใหม่ใส่เข้าไปนะครับผมกลิ่นของเมล็ดใหม่ก็จะไปช่วยไอ้ที่มันหืนๆด้านในไม่รู้ว่า เมื่อวานใส่เมล็ดอะไรไปวันนี้เราเป็นเมล็ดใหม่แล้วเปิดมันทิ้งครับผม อย่างนี้เลยนะฮะทิ้งเลย โอเค เดี๋ยวเบอร์แรกครูจะลองก่อนนะฮะที่เบอร์ยี่สิบก่อนเลยนะครับละเอียดละเอียดเลยเนาะ ถ้าคุณไปเปลี่ยนเฟืองมามั่วซั่วความละเอียดของคุณจะไม่เหมือนเฟืองของครูนะครับ แนะนำเฟือง เอส เอส เอฟ ดี แอล ซี ดีสุดตอนนี้จัดไป นี่ ตัวนี้เราใช้ รอบหมุนที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ไม่นานหรอกประมาณสิบวิได้นะฮะเร็วกว่านี้เดี๋ยวของบางอย่างก็จะหายไปเนาะ เราก็จะเอาความเร็วให้แบบพอดีพอดีเนี่ยครับ แล้วก็ปรับแบบนี้เลยอันนี้แล้วแต่ไฟฟ้าสถิตแล้ว ช่วงนี้แห้งมากมันก็จะติดเยอะนะครับ ส่วนใครจะสเปรย์น้ำไม่สเปรย์น้ำแล้วแต่เลยเออไม่ไม่ห้ามกัน ไปมันถนันกันเอง โอเคเรียบร้อย โอ้โห ลิ้นจี่มาพีชมาครับนี่กาแฟรวยครู taste note millionaire เว้ย โคตรดีอ่ะท่านผู้ชมดมสิครับ กดเครื่องนะครับผมเครื่องก็อุ่นแล้วนะกดค้างไว้นะครับผมเครื่องก็จะติดแล้วนะฮะ กดสามทีนะฮะมันจะเป็นเก้าบาร์เลยไม่มีการพีครับหนึ่งสองสาม สะดวกสบายนะ ชาร์จครั้งหนึ่งอ่ะใช้ได้ตั้งเกือบห้าสิบช็อตเนี่ยอันนี้โดยประมาณที่โรงงานเขาเคลมมานะยังไม่เคยเล่นถึงขนาดนั้นนะฮะ เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นการล้างบาสเกตเป็นในตัวเลยนะครับผม เสร็จแล้ว โอ้โหผงเต็มเลยจากบาสเกตเก่าเท่ากับเราได้ล้างบาสเกตไปในตัวนะครับแล้วกดปิด กดสองทีจะเป็นการ pre-infusion แล้วก็ค่อยสกัดนะครับเจ๋งไหมล่ะเลือกได้จะเอาเก้าบาร์เลยหรือจะเอา P ได้หมดเลยนะฮะ โอเคเรียบร้อยคราวนี้มาประกอบกาแฟกันครับถอดมาอย่างนี้เลยครับผมหมุนมาอย่างนี้ครับ ระวังมือนะฮะร้อนนะครับผม มาครับผมทำความสะอาดกันด้วยผ้าโอกะไมโครไฟเบอร์นะฮะโหต้องมีแล้วทุกบ้านนะ มาอันแรกเลยนะครับใช้ dosing ring ของเขานะฮะ แบบนี้เลยพอดีเป๊ะเลยนะฮะ เพราะใช้ตัวอื่นไม่ได้เลยแต่ละตัวครอบเข้าไปไม่ได้นะ พยายามหาตัวอื่นแล้วใช้ตัวเนี้ยของเขาอะดีสุดอ่ะ เข้าไปเลยนะครับ ขอให้หมดนะครับผมอย่าให้เหลือ โอเคแล้วคราวนี้เราก็เกลี่ยนะครับซุยกาแฟนะครับอย่าให้เป็นก้อน นี่คือเทคนิคของครูนะครับจิ้มไปอย่างนี้เลย เรียบร้อยแล้วก็ distributor ครับเอานี้ออกมา เคาะหน่อย เพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้เป็น channeling ด้านข้างนะครับผมอ่าเคาะอย่างนี้ลงไป ให้มันเท่ากันหมดแล้วคราวนี้ก็ distributor ตัวนี้ basket จะเป็นยี่สิบสองกรัมเลยนะฮะที่ใส่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ distributor ที่สูงหน่อยนะครับลึกหน่อย ถึงไหมเนี่ยไม่ถึงด้วยลึกมากนะฮะ กาแฟตัวนี้เป็นคั่วกลางอ่อนนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะฟีบมากนะฮะ ในปริมาณยี่สิบกรัมนะฮะคั่วอ่อนยังไงก็เตี้ยกว่าคั่วเข้มอยู่แล้วนะครับผม อ่ะได้แล้วเรียบร้อยจะเป็นอย่างนี้สวยงามนะฮะ distribution ให้มันกลายเป็นอย่างนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ tamp ครับผมกดนี้ กดนี้ได้เลยครับ นั่งกดได้เลยสบายนะครับตัวนี้ เรียบร้อย ตัวเนี้ยจะทำให้น้ำหนัก tamp อะเท่าเดิมตลอดเวลา ถ้าคุณยังใช้ tamp ธรรมดาอยู่อ่ะมันจะไม่ตื่นรู้ในการสกัดเลยคุณจะเรียนรู้ยากมาก อย่างหนึ่งอ่ะสิ่งเหล่านี้ สำคัญคือมันเป็นตัวแปรควบคุมครับให้เราทำซ้ำได้ สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนก็คือเบอร์บดอย่างเดียวแล้วดูการไหลของน้ำและเวลานั่นแหละครับคือเทคนิคการสกัดของครูจัดไปครับผมไม่เข้าใจจริงๆมาเรียนครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นซื้อตัวมันพร้อมกับอุปกรณ์แถมเรียนให้ด้วยสิบที่เลยจัดไปโอเค นี่ครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับหมุนเข้าไปครับผม หมุนเข้าไปแน่นๆครับผมเสร็จอ่าเดี๋ยวจัดมุมให้มันถ่ายรูปได้ง่ายขึ้นด้วยนะนี่ฐานข้างหลังครับเข้ามาดูฐานข้างหลังหน่อยหมุนตรงนี้ครับ นี่ปรับตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็เลื่อนมันขึ้นมาสูงๆหน่อยนะฮะจะได้เห็นช็อตนะนะ อ่าใส่แก้วได้นะฮะนี่จะได้โชว์ช็อตด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าทิ้งไว้นานๆมันจะมี safe mode ของมันเนาะก็ปิดเครื่องให้เองเลยนะครับแล้วก็เปิดใหม่อ๋อเติมเลยนะครับอ่ะดูตรงนี้ครับมันจะมีคำว่า max อยู่นะครับอ่ะลองดูตรงนี้ เทเข้าไปเลยนะฮะ จะเอา max พอดีเลยก็ได้หรือจะเอาลองเกินดูอ่ะลองเกินดูก็ได้นะฮะดูได้เป็นยังไงบ้าง อันนี้จริงๆฝาไม่ต้องปิดก็ได้นะครับมันไม่ใช้แรงดันแบบปิดเหมือนกับไอ้พวกเครื่องแบบสตาร์เลโซ่หรืออะไรเงี้ยฮะคนละแบบกันนะฮะ จะปิดกันดูก็ได้สวยๆปิดไป โอเคมาดูกันนะฮะ แนะนำนะครับเครื่องชั่งนะครับ เค ซี สองสามศูนย์ ตัวจบครับผมบอกเลยไปเลยนะครับอ่ะมาดูช็อตกันครับ กด double click นะครับหนึ่ง สอง มาแล้วมาดูข้างล่างเลย โอ้โหเสียงแห่งความทรมานนะฮะ เป็นไงบ้างละเอียดไปบ้างไหม ไปแล้วก็บา โอ้โห มาแล้วสวยเลยนะ สวยมากสวยมาก อ่าตอนนี้แรงบาร์นะฮะ แรงบาร์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเก้าบาร์นะฮะตอนนี้เก้าบาร์เรามาดูบาร์ข้างบนนะฮะสายก็ได้รวมแล้วนะเก้าบาร์เป๊ะเลย เฮ้ยบ้านะเบอร์แรกได้เลยเหรออ่ะกดปิดนะครับ สี่สิบจบยี่สิบเอ็ดนะผมเรียบร้อย ได้เลยอ่ะ <laughs> ทำไมง่ายจังเลย ส่วนตัวครูอ่ะเอาเวลาด้านล่างอ่ะเป็นแค่ตัวกำหนดแบบแก้ไขเฉยๆไม่ได้บอกว่าเวลานี้คือเวลาที่อร่อยที่สุดนะครับสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องมานั่งเรียนเพราะเราต้องมานั่ง calibrate ลิ้นกันว่าแบบเนี้ยมันขมมันฝาดหรือเปล่าหรือ overcook ไปหรือเปล่าอันเนี้ยเราก็ต้องชิมดูก่อนว่ากับเวลานี้ถ้าไม่อร่อยเราก็ค่อยแก้จากเวลานี้นั่นเองนะครับ อืมแค่นี้ก็ว้าวแล้วสำหรับครูนะแล้วเก้าบาร์เป๊ะเลยฮะอืม เดี๋ยวช็อตต่อไปอ่ะครูจะปรับให้ละเอียดกว่านี้แล้วลองดูซิว่าจากเก้าบาร์มันจะเปลี่ยนไหม คือเก้าบาร์พอดีเป๊ะสำหรับครูคือเบอร์บดได้แล้ว คนที่ได้ไปอ่ะขอให้คำนึงอย่างหนึ่งถ้าหาเบอร์บดยังไม่เป็น ทำยังไงก็ได้ให้เบอร์บดทำให้เครื่องมันอยู่เก้าบาร์ให้ได้อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวเรามาชิมก่อนจบที่อร่อยนั่นแหละ ชิมครับนี่เลยครับผมดูช็อตดูช็อตนั่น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  ช็อตโอกะนะครับผม โห สดชื่นเลยอันเนี้ย ได้ตาม taste note ที่ต้องการเลยแต่ body น้อยนี่แหละคือข้อเสียนิดนึงของพวกเครื่องปั๊มสั่นแต่กับราคาแล้วอ่ะกับความสามารถคุณเอาไป camping ได้สามารถกินได้แบบดีๆอ่ะไม่ใช่แค่กันตายอ่ะครูถือว่าโอเคนะเหมือนแบกเครื่องแบบหลักสองหมื่นสามหมื่นอ่ะไปด้วยกันได้กับที่ไหนก็ได้อ่ะอันนี้ก็เจ๋งแล้วเอออ่ะคราวนี้จะลองมาทดลองกับมันดูลองดูว่าเบอร์บดที่ละเอียดขึ้นมันจะสกัดออกมาเป็นยังไงบาร์ยังอยู่ที่เดิมเก้าบาร์ไหมมาดูกันครับ